เริ่มจากหมีใหญ่ เป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็จะมี information ที่เรามาถามแล้วว่าเมื่อคืนนี้เราได้ gate เอ สิบเอ็ด แต่เขาบอกว่ามันยังไม่แน่เพราะว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เราก็เลยมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง ขณะนี้ก็มานั่งรอเครื่องจะไปสุวรรณภูมินะครับเพื่อเดินทางต่อไปยังสวีเดน ตื่นเต้นมากค่ะไม่เคยไปสวีเดนเลย
Team of cabin crew, it is our pleasure to welcome you aboard this Qatar Airways flight Q R X three three bound for home, the state of the art hub and international airport here in Doha, Qatar. We would like to extend a special welcome to our British Club members.
สนามบินกาตาร์นะคะสัญลักษณ์ก็คือหมีใหญ่ ใหญ่จริงๆ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงหมีใหญ่แล้วนะคะสัญลักษณ์ของ สนามบินโดฮา ยังไม่ตอนไหน นี่คือสนามบินโดฮาป้าดมีหัวรถขายเอาไปยืน action ใกล้รถแล้ว action เฉยๆนะคะ action action เอาเอาวันนี้เราจะมาซื้อรถกันนะคะดูสปอร์ตเปิดประทุน ที่สนามบินโดฮาบอธรรมดาบอธรรมดา
But around five o'clock, just double check it if it will change or not. A eleven as well. A eleven. A
Now A eleven.
Now, yes. After three hours, just double check.
Maybe change.
Yeah. On this area, ma'am, the connection
สงสัยอะไรก็ถาม information นะคะ อยู่หน้าหมีใหญ่พอดี ได้ไปถามแล้ว gate ที่เราจะไปขึ้น เครื่องบินตีหนึ่งสี่สิบสี่นาที flight ของเราที่จะไปสวีเดนก็คือหกนาฬิกาสามสิบนาที ฉะนั้นมันก็ early เกินไปที่จะบอก gate ได้ในขณะนี้ gate ขึ้นที่ เอ สิบเอ็ด but uh, maybe change in three hours. บ่ถ่ายรูปกูเอาวิดีโอเลย เอาของเราตอนนี้คือ ขณะนี้เรากำลังเดินไปที่ gate เอ สิบเอ็ด นะคะ ทางตรงไปเลยหาหาง่ายมาก แต่ว่าเรายังไปไม่ถึง ขณะนี้เราก็หาที่นอนได้แล้วนะคะ ที่นอนอย่างดี ติดแอร์ห้องใหญ่ ฟรี แต่ แต่บนจอยังไม่โชว์นะคะ เอาเดินไปเรื่อยๆ ผู้คนก็ ไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ไม่น่ากลัวนะคะ Amazing Doha เราชอบมากเลยโดฮา เดินมาถึงเกต เอ สิบเอ็ด ว่างเปล่ายังไม่มีคนมาเลย เพราะว่าไฟเรามันหกนาฬิกาสามสิบนาที แต่ขณะนี้เวลาตีสองพอดี ตีสี่ gate ของเราก็ได้เปลี่ยนจาก เอ สิบเอ็ด เป็น ซี ยี่สิบห้า แล้ว เริ่มจากหมีใหญ่ เป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็จะมี information ที่เรามาถามแล้วว่าเมื่อคืนนี้เราได้ gate เอ สิบเอ็ด แต่เขาบอกว่ามันยังไม่แน่ เพราะว่ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ เราก็เลยมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราได้ gate ซี ยี่สิบห้า แล้วก็ต้องเดินไป ซี ยี่สิบห้า นะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆ ขณะนี้เวลาตีหนึ่งห้าสิบสี่นาที ผู้คนก็ นอนคอยไฟล์นะคะ นอนคอย ขึ้นเครื่อง ของเราก็จะเดินไป ดูที่ gate เอ สิบเอ็ด เพราะตอนนี้ของเราเราไปถามที่ information แล้วว่า gate เอ สิบเอ็ด แม้แต่ถังขยะก็ สวยงามนะคะ She is very beautiful <laughs> ถังขยะก็เป็นสแตนเลสโอ้ amazing จริง อ้าวตอนนี้ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปที่ ซี ยี่สิบห้า นะคะ คุณตัวน้อยยิ้มหน่อยค่ะ
กินจั่งใด
รู้สึกว่าจะยิ้มไม่ออกเพราะว่าตอนนี้มันตีสี่นะคะ ตอนนี้ก็ขอถ่ายวิดีโอกับ ตุ๊กตา โอ้ ตุ๊กตานี่เอามาขายเหรอเอามาโชว์หน่อยเนาะว่ามีเงินซื้อดอกเอามาขาย ขอถ่ายรูปจักหน่อย ตุ๊กตานี่ก็ขอถ่ายรูปน้ำจักหน่อยแน่ เอาเอาสูงสูงบ่สูงสูงเอาสูงคันเอาเตี้ยแล้วมันสิคือเจ้าของคนสิจำได้ จากหลังหมีใหญ่มา ก็จะเป็นทางไป gate C gate D แล้วก็ E ทางไป gate C C ยี่สิบห้าป้าดยางขาล่าแปงแซง หิวเขาเด้บ่มีมีกะทิกับตับกหุ่งขายบ่เนาะแถวนี้เนาะผัดหมี่เหมือนข้าวปุ้นแหม
ไปไปหากิน
มีบ่
เป็นมัดมัดเลยข้าวต้ม
ออกมาสนามบินบ่เคยเห็นหินเอามึงยกดูมึงยกเหล็กตัวนั้นเปิดตัวมึงยกได้กูว่าคักเลยเว้ย
เอายก ยก ยก ได้ปะ ยกยกยก
ป้าดทางยางแปนเอิดเติด ใหญ่กวงใหญ่ไพศาลบูยโดฮา
คนขึ้นไปได้บ่
ป้าดมันคือใหญ่อลังการงานสร้างที่กูฟ้อนเด้อกันค่อยไปเป็นหยังนี่เหรอ พอมาถึง gate ยี่สิบถึงตรง gate ซี ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้านี้เป็นเวลาตีสามกว่ายังไม่มี gate ยังไม่เปิดก็เลยถามเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเดี๋ยว gate ก็จะเปิดแล้วพอถึงตีสี่กว่าตีสี่ สิบนาที gate ก็เปิด ตีสี่ครึ่งข้างนอกนี่สว่างแล้วนะคะ แต่เช้ามืด gate ซี ยี่สิบห้า ซี ยี่สิบเก้ายังไม่เปิดไม่ต้องตกใจนะคะพอสว่างเขาก็จะเปิดตีสี่ก็เปิดแล้วค่ะ
แกะแกะ
ก็ได้มาถึงสนามบินสต็อกโฮล์มแล้วนะคะอารันดา คนออกจากเครื่องบินเช็ค ออกมาข้างนอกแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินไปดู ที่จอมอนิเตอร์นะว่า รถเราจะออกเวลาเท่าไหร่ แล้วเราก็จะออกไปข้างนอกเพื่อไปขึ้นรถบัส เราจะขี่รถ number แปดห้าศูนย์ซึ่งจะออกจากตรงนี้นี่ สิบ ห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีแต่เด็กน้อยฝรั่งนี่ถามแล้วสองคนรูปหล่อๆนี่ บอกว่า มันอาจจะ late ไปสักสิบนาทีหรือมากกว่านั้นอีกอ่าเราก็คอยได้อากาศข้างนอกเย็นสบายสิบหกองศาเซลเซียส เป็น terminal SkyTrain แต่ว่าเราขี่รถบัสเราต้องออกไปอีกทางหนึ่ง รถบัสไปทางนี้ ออกไปข้างนอก หลังจากที่เรารู้ว่า รถของเราจอดตรงไหนแล้วเราก็จะเดินออกไปข้างนอก การเดินทางใน สนามบินสวีเดนออกไปข้างนอกนี่ง่ายมาก แล้วเดินออกไปข้างนอกรถบัสเราต้องมาดูตรงนี้ departure ป้าดเบื้องทางเขานามประเทศสวีเดน ไอร์แลนดา